ครับผม ชานมแรดพ่นไฟนะครับ อันนี้ก็คือ เมนูหลากหลายนะดูก่อนได้เลยนะ ชาโกโก้ ไข่มุกลาวา ชานม ไต้หวัน ไข่มุกลาวา บาชูก้าพ่นไฟนะครับ ชานมโกโก้นะชาเขียวนมสดบาชูก้าพ่นไฟนะฮะโอ้เรียกว่าร้านนี้ ร้านนี้เรียกว่า โอ้โห ต้องบอกเลยว่า อ่าแรดจริง ๆ นะครับ อ่า อร่อยครับนะ บาจูก้าพ่นไฟราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบเก้า บาทนะฮะ โอ้ดูแม่ค้าแม่ค้า
แม่ค้าแม่ค้าสวยไหมคะ
อ่า ดูแม่ค้า เออเออ
อ่าเดี๋ยวจะไปส่งร้านนู้นก่อนนะคะ
วันนี้เรียกว่าอ่า อันนี้ออเดอร์นะฮะ โอ้โห ออเดอร์ ออเดอร์ ออเดอร์ใหญ่นะฮะ เรียกว่าสั่งที สี่ห้าแก้วนะฮะ เป็นงานหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ งานประจำปีนะฮะ อ่า ไปส่งลูกค้านะครับ อ่า เรามี เดลิเวอรี่ ด้วยนะครับ นะ ดูก่อนได้เลย อ่า วันนี้เรียกว่า มากมายจริงๆนะครับ อ่า วันนี้กับร้านชานมแรดพ่นไฟนะครับ อ่า กิจกรรมของแรดพ่นไฟก็ในงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำปีงานเกษตรนะ งานใหญ่ๆ ก็เรามาออกบูธเพื่อ อ่า อ่า โชว์แสดงการจำหน่ายนะ ชานม เรียกว่าเปิดตัวในงานใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะครับ อ่า ก็มีเมนูหลากหลายมากมาย อ่า วิธีการทำ เรียกว่าเรา อ่า ดูวิธีการทำกันไปเลย อันนี้ก็เป็นการ อ่า แล้วเราก็เอาบาซูก้าโรยนะครับ แล้วก็ พ่นไฟนะฮะ อันนี้เราก็ใช้ตัวก๊าซพ่นนะ ดูวิธีการทำนะทำให้หอมอร่อยนะครับ หวานหอมอร่อยนะฮะ โอ้โห ในลูกค้าก็รอนะ นี่ นี่ตัวแม่เลยนะ เจ้าของร้าน เรียกว่าร้านนี้ไซส์เท่าๆกันนะ นี่จะการตีครีม นี่นะครับ เราก็เรียกว่า เรา เอ่อเป็นวัยรุ่นอยาก เอ่อสร้างตัวนะครับ ก็ หาทำมาหากิน สร้างแบรนด์ขึ้นมาเอง
เสื้อผ้าตูนอะ
นะ
มีกางเกงมาเปลี่ยนไหมอะ
มีมี ผ้านิ่มๆ
แล้วดูเมนูก่อนนะจ๊ะ
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับนะ บริเวณงานแล้วได้มีพี่บอย อ่าพี่บอยก็เป็นหมาล่านะฮะ หมาล่า กอริล่านะครับอันนี้ก็เป็นสูตรของ อ่าพี่บอยนะฮะอ่าเรียกว่านี่ก็หนึ่งที่ วัยรุ่นสร้างตัวนะครับเราก็อ่า คิดอะไรทำอยากทำก็ทำกันเลยนะฮะในในงานหลวงพ่อวัดไร่ขิง เรียกว่าเราก็ สินค้าในงานก็มากมายจริงๆนะครับ แต่ว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปเอาเดี๋ยวพ่อไปเอา อืมนะครับ นะสินค้ามากมายนะครับท่านใดสนใจที่ตามคลิปแล้วอยากจะมาเดินงานหลวงพ่อวัดไร่ขิงงานงานประจำปีนะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ช่วงสงกรานต์กลับบ้านกันไม่ได้ไปไหนนะครับก็มาไหว้พระ ที่งานหลวงพ่อวัดไร่ขิงได้นะครับเชิญเชิญนะ เย็นสบายนะครับงานหลวงพ่อนะเดินไม่ร้อนนะฮะ ไม่ร้อนนะสินค้ามากมายนะครับนะ